โอ้
เออเต็ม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 
โอ้
แปดไม่ได้ใส่อีก เอากูแล้ว
เฮียละมาเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
เนี่ย
มาครับ
เป็นดอกเลย
พาหาเก็บเห็ดขมมานี่
ฝนตกมื้อเช้านี้เนาะ
ในป่าโลกลากมากหาเห็ดขม ที่พ่อบ่มือนี่ โทษนะ โอ้เห็ดคือตะนาย
เปลี่ยน
โทษนะ
เอ้ยนี่ดิ
ไหนล่ะ
เฮ้ยเป็นตีนมันตอนนี้แม่งเอ้ยเขาเจ้าไปหมดแล้ว
ดอกมันเขย่านี้เหรอ
ฮะ
มันอยู่จังไหนมันอยู่เป็นหมู่เลยบ่
ไว้ก็สิว่า ไล่เตะเอาเตะเอาบ่
บ่ หาย
หาเห็ดเนาะ
หาเห็ดขมครับ
คือบ่ล่ะครับ
โอ้นะ
เอ๊ะมันก็ไม่ไกลเคียงว่ะ
มุนนี่นี่
ที่ทั้งหมดสิแล้วสิ
เอาแม่งสัตว์พระอาทิตย์อีหยังกัน
ไม่เครียด
ฮะ หักไม่เคี้ยวว่าหักไม่แกล้งดัก <laughs>
เอา
โอ้ย
เอาไปยังไงเหรอ
มันหักไม่แกล้งดักสะดอก เขาป้าแล้วเด้ โอ้ดีเนาะ
หาทำไม
เนาะ เบาออกปะนี่ แต่มีเป็นแต่ได้แกงคือยังเขาเจ้าบ่ มันได้กินแล้วได้แกงนึงแล้วยัน หากินประมาณอยู่มื้อนี้
โอ้ยก็จะมาเคลียร์แตกอีกเก็บเห็ดตายเบื่อไปแกงทุกกันซะ
อืม เห็นแตะหัวแล้ว ฝังไว้ในไส้พุ่นเห็นแตะข้อหมอกกองแม่แกง
นอนกองกันเรียนเรียนดิ
เอาไปฝังไส้ไว้ มามายับใหญ่
ง่ายง่าย
เว้ยมาเคลียร์ไก่ทางบ้านเนี่ยเขาจะเอาเคลียร์บ่ทันแล้วเนาะ
ไป ดีละ ที่ที่อันตรายกับที่ที่ปลอดภัยเข้ามา
อืม มันย่างไก่เบิดบ่
โอ้ยเบิ่งมันหัวก็เป็นเบี้ยเลย
ไอ้
นี่ นี่ นี่
คืออยู่นี่แหละมันใบมันไหล
เห็นบ่นี่ นี่
แต่ก็เก็บตั้ง
เบี้ยมันนี่เห็นบ่นี่ขาวๆนี่
โอ้
เนี่ย เนี่ยเห็นบ่นี่
ข้าง
อืม
ใหญ่
เดี๋ยวแม่งแจกกันดี
เกียร์อยู่นี่เลยแล้ว เดี๋ยวนี้เกียร์กลับ
นี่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 เอาบ้างเอาบ้าง
ไหน
นี่เอาบ้าง
ใส่ใส่เอาอยู่ข้างทางนึงบ่เนี่ย
นี่
บอกแล้ว
โอ
นี่เห็น้บ่นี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 ่
นี่เดี๋ยวอ๊อฟอ๊อฟ
บอกแล้วเห็นบ่
นี่ไง
โอ้ยยุง
นี่ไง
นี่ไง
อยู่ข้างทางนี่เองตี
มันอยู่ข้างทางนี่เองค่นยางไก่ไปไกลมากน่ะ
นี เห็นไหม
บอกแล้วเห็นบ่
ได้แล้วสองดอก
นี่เห็ดขมครับ เห็ดขมเห็ดขม
สองดอกสอง
เห็นบ่
ของแท้เลย
เห็นบ่
เบาอับดูสิได้ยังบ่มื้อเนี่ย
นี่ดิ
นั่นน่ะ โอ้ดอกบักเง่ใส่
นี่ นี่
เออเข้าทางตัวนี้
โอ้จ้า
จ๋าคนเดียว
โอ้น่ะ โอ้น่ะโอ้ดอกเง่ดอกเง่
ในดอกก็เดี๋ยวของแห้ง
ขางอๆที่
เริ่มเริ่มเริ่มสีเทา
เริ่มดีเทา
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดขาคือคนสิ ฉันอยากเอาจริงไม่ใช่ได้นี่
มาเลยครับหาเห็ดนำกัน เข้าป่าหาเห็ดมื้อเนี่ย
นี่น้องคุณยกอันยางสินะ
บ่เป็นจังได๋ดอกใหญ่แท้
ว้าย
อืม มาเด้อครับมาเคลียร์นำกัน อืม
ก็ใบ
พอเห็ดขางอกแห้งเจ้าของแห้งยังวะ
ก็ใบไหลที่ต้องอยู่ โอ้
เป็นจังไดผู้ย่างไปก่อนน่ะ โอ้ยบ่ได้เอาไฟมาไต่เอาเขายังเขาจะวานบ่
ผมก็ขายแพงอยู่ดอกกว่ามัน หายากกว่านี้ เอานี่
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
เอาไปเห็นกันอันนี้เห็นละ
เฮ้ยเคลียร์แห้งโพด
เห็นบ่ ส่งไปเถอะล่ะ
หัวกับขาคนละหม่อง
คุณดีวัน ไม่ไม่ ไม่
เอาบ่มีถุงใส่บ่
เฮ้ยไม่กี่ไรเท่ช่วงดอกกับมาทอดดอกเดียวไหมนะ
เขาก็กินซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
เออว่างหันกันเลยติ
เขามากินดอกดอกแง่ๆล่ะ ดอกน้อยๆล่ะมันเป็นเสียว เคลียร์ไหม โอ้ไม่เคลียร์ไม่อ่อน
นี่เด้
เอ้ยเห็นนี่แล้วบ่ โอ้ แน่นอนนะว่ะ
นั่นว่าได้เขา
เนี่ยกำลังจะขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะ
สามปุ่นน่ะ
โอ้คือ
เนี่ยไหมกำลังจะขึ้นไหม
บ่ออบคือหมันนะวะ
โอ้ย
ของแท้อีหลีวะ
เลี้ยงเมียสิบคนก็ยังไหวดิ
เฮ้ย
โอ้ยเมียกูได้ยินจ้ะเนาะ
เอ อ จอยไปเบิ่งได้แม่ว่ะ
นี่นี่มันกำลังนี่เห็นปะ
อืมกำลังขึ้น
เนี่ย พกไว้พกไว้ เรื่องขึ้นพอดี
กลับมาไงพอดี
คนย่างไก่ดีพี่
คนยางไกลอีหลีแหละมีแต่เขาไปหาหมอลึกๆ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ว่าตื่นว้า
อ้า
สายเขียนได้ว่ามันโง่
โอ้ยเกือบไปแล่นหนี
โอ้ยมันกูเล่นตัวนี้ กูเรียกว่าจักไรใช่ปะ โอ้อะไรเนี่ยนะ ยังขึ้นแลนดีเนี่ย มันใส่เสียไหนวะมีที่ไหน เอาว่าไม่ถุงบ่
พูดแล้วถุงน้ำเยถม
นี่เลยเฮ็ดไหมก็เป็นย่างไปสิ
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ไหม
โอ้เห็นดีเว้ยตัวเนี่ย อืม อืมได้แล้วครับเป็นกำแล้วนี่ หาเห็ดขม
นี่นะอยู่ข้างห้างนี่เขาต้องไปเคลียร์ไก่ดอก
ไอ้ว่านยางไก่บ่ติ
คอยเอาเฮ็ดนี่ไปแกงสู่เจ้ากิน
เฮ็ดหยัง
อืม
เฮ็ดอีหยังล่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวใส่ถุงข่อย
นี่สามดอก
จะไปเคลียร์กันไปทะเลบ่ กินแตหัวก็ร้อนแล้ว
ฟังไว้ในไส้ผมติ
นั่น
เฮ้ยหนุ่ย โอ้
เกี่ยวอ่ะ
ข้านหมอบข้านเตี้ยเข้าไปห้อง
ต้นนี้ไง โอ้ อืม
มันสิซ้ำนี่ล่ะมันสิใหญ่ท่านบ่ใช่
อืมประมาณนั้น นี่ดิ
อืม
นี่
เอาเคลียร์เคลียร์
เก็บไว้
มันเปียกมันบ่ขึ้นหรอก
คือขนาดวะ
โอ้ยเบิ่งหมู่นี่นั่นล่ะ
ใส่มันเป็นอะไรใหญ่แล้วบ่
บัวจะเสียดาย
เป็นไง
มันน่าจะโตเร็วกว่านี้
ซึมไว้ที่
โอ้ปล่อยไว้ละมันน้อยโพด น้อยครับโพดเว้ย
นี่ดิ
โอ้สีน้ำมันนี่คือจะเห็ด
นี่ดิชุดหนึ่ง เอาแม่นี่ นี่นี่แม่เฮ็ดไหมทางเงี้ย
โอ้นี่เด้พี่พี่พี่ดอกนึงอ่ะนี่นี่นี่
เนี่ยเนี่ย
นี่แต่เห็ดนี่
เนี่ย
เนี่ย
นี่
นี่แมว
พี่
ใช่อีก
พี่น่ะ
โอ้เป็นดงนะกิด ฮะ
อ้าย
มันขึ้นมันมาทันไงไหม
มันเป็นไง
บ่ทันคนนี่แหล้ว
นี่แม่อยู่คนใช่ไหม
ว่าท่านก้นบ่แม่นหยังดอกบ่แม่นมันบ่ใหญ่
ฮะ พี่แม่เฮ็ดไหมทางเงี้ย
เรื่องมือนี้ย่างเดี๋ยวมือนี้ไม่ได้อันเบียเห็ด
อืม
ไอ้ชิ
เอาสูงใจ
นี่แม่
ดอกแบบหน้า
จะเบิ่งเดี๋ยว เห็นคนอยู่ไหม
โอ้โห
อันนี้มาคุ้มไว้
เดี๋ยวมาคุ้มให้
โอ้ย แต่ที่คุ้มแหงคุ้มก็แหงเคลียร์ดี
เออ
ไป
อืม
จองแล้วเด็ก
จองแล้วที
จองแล้วนะ
โอ้มันแม่นบ่เลย
อ้าว
เห็นเจ้าของเกียร์น้ำคุมตอนนี้แหละ
เอาบ่นี่
เห็นมันหลด
เอารถเนาะ
อย่างนั้นเลย
บ่เนี่ยข้อขาด
นี่ในตาตรงนั้น
นี่นี่ก็เอายัง จงไว้คนบ่
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยเสียดาย
โอ้ยเสียดายดิ
การจะฟ้องสิมา
อันนี้เขาจะมาเอาโปไว้เสียดาย
นี่ไง
เออ
น่ารัก
โอ้ยโอ้ยไม่ได้เลย
ใช่
เต้ จุอิจิมากเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เห็นไหมอุจุอิจิ
เฮียเป็นตะมันบ่ครับเป็นตะมันบ่
นี่สีเท่าไข่ดอกนี่ปลูกไว้ปลูกไว้
เป็นตะมันบ่
นั่นเด็ดเตี้ยวเลยผู้เจ้า
ปลูกไว้ปลูกไว้
โอ้ยเต็มพ่นอยู่พี่
โอ้ยไปอยู่ไสมาเดี๋ยวนี้ มึงดู
เจ้ามาจ้องเลยพ่นนี่
พูดน่ะ
เนี่ย เนี่ยให้ชม
บ่
นี่อยู่พ่นอีเลยเลย
ยังไงสิดำหากันพอปลากับปลาเขียวคนก็ใส่เสื้อเขียวไหม เดี๋ยวหาบ่พอแล้ว
นี่ไหมอยู่พ่นนี่ไหม
อืมอยู่พูดนี่ข้าขนาดอ้อมทีบอยู่
เจ้ามาเบิ่งไว้รุ่น กำลังสิใหญ่
เอาจะเอาป่ะนี่
เจ้า
เอาไปแกงนะพูดเหลืองๆอยู่พุ่นน่ะ
ตัวเหลืองๆตัว
เออ
นอนกวางกันอยู่นี่ในห้อง
นี่ไงอีกหนึ่งดอก
เหลือแต่เดียวแต่คนขับรถมาเป็นที่บัตรไม่ตู้เลียที่
อืม เออเป็นโตเลียแล้วพาไปบ่
ที่บ่ได้เอากวางกันในซาเล้งที่เป็น ทะเล
ข้างในเป็นยังไง
ขนาดบรรยากาศ หาเก็บเห็ด เก็บเห็ดขม เห็ดป่ายูคาละบ้านเขาเอิ้นเนาะเห็ดป่ายูคา
พี่
เออ
เบียร์กำลังขึ้น
ไปข้างล่ะ
คนนี้เด้ออย่าลืมเด้อ
จำไว้เด้อ มีป้ายว่าผมเขียนมาติดจองแล้ว
จองแล้ว
เดี๋ยวน้อยๆอยู่นี่ เดี๋ยวมันกำลังขึ้นโอ้ ไปเอาสารมาปูนอนสองไป เอาปุ๊บ
ตายุ่งกันหนามาเต็มเนาะ กัดตัวเป็นยุ่งไร
คือเนื้อหวานแท้ยุ่งกัดแตะผู้เดียวเลย
เต็มมืออยู่ไหม คนหากินมันเนี่ย
อืม
นี่คือพ่นอะไรสิ
อืม
เนาะเนี่ยกำลังขึ้น
อ้านี่ไง
เอาล่ะเอาแม่แม่โอ้ ดอกงามดอกงามดอกงาม
ผีผีขึ้นไป
ดอกงามดอกงามเคลียร์เคลียร์เคลียร์ดอกงามเลยพ่อดอกงามเลยเคลียร์
อืม
เคลียร์ โอ้เป็นตะมันหักครับ
เกี่ยวแม่ปะ
ขนาด
พี่เจต้องหัวขาด้วย
อืม เห็นล่ะ โอ้
เต็ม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 
โอ้
แดดไม่ได้ใส่อีก
เต็มเงียนกูแล้ว
เอากูแล้วแต่เนี่ย
เฮียละมาเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
โอ้แม่ไอ้
เอามันน้ำไปพุ่นติเดียวนี่
เอาเอามาได้แล้วเอ้ยพูด
เอาแท้เลยเนี่ย
นะ
นะ
มันน้ำไปพุ่นเลยบ่
อืม
โอ้ แดนกระแตนล่ามพุ่นเด้อ้
โอ
บ้านนี่ ฉันพวกนี่เจอเลยแต่ล่าม
นำกูแล้วนำกูแล้วนี่
กูแล้วว่าท่านเฮ้ มึง
นอกจากพี่บาสิได้เฮ็ดแล้ว พี่บายังถือแตนตอดอีกจ้ะ
อย่างบ่เดี๋ยวขึ้น
เอ๊ะมันก็ยังปลูกแต่
โชคดีเลยนี่ ข้าเจ้ามาข้าเจ้ามาถือ
โอ้
โอ้มันเห็นหมวกเหลืองกันแล้ว เห็นหมวกเหลืองแล้วนำอ่ะ
เอาเบิ้งเดี๋ยว
เอ๊ะ แจก
โอ้เอาเท่
แจกอีกกระบอกเลยพุ่นเดียว
สามโมงสี่โมงห้าโมงวะ
โอ้
อ้าเจ้า
มานขนาดเลย
หมานถึงยุ่งหมานถึงแตน
เขามียาเขียวอยู่ดิ
โอ้
เดี๋ยวยาเขียวไปท่าเดี๋ยวยาเขียว
เอานี่ เอา
ยาเขียวมีอยู่นี่
เอา ไหนบ่
ซื้อได้แล้วครับ
ฮะ
ดีบ่
กูไปว่างันกูคือบ่ต่ำ
ไม่
กูก็ไปงัดเงาไม้อยู่หันได้ล่ะ
เอาจังได๋เพียนเงียนเนาะ
อืม
คือแตนนำอ่ะ
หาแผลเลยตัว
เอ๊ะ
พี่ เสียง
เป็นห้อยเป็นห้อยอยู่ตายตายตาย
พี่อยู่หลังเปียครับอยู่เปีย
เอา
ใจอยากเกี่ยว
โอ้
โอ้ก็ยาเขียว
บนบ่ปวด
โอ้
ทาไปก่อน
ตายตาย
โอ้ยข่อยบ่เพียเตือนนะ
บัว
รถจอดตายข่อยยังบ่ปวด
เออใครยุ่งบ่เพีย
นั่นแหละเจ้าจะย่างไปถอยถอยถอยเอาเกียร์ถอย
ถอยถอย
ไอ้เกียร์ถอยได้แน่เขาบอก
แต่ว่าอยากวิ่ง แต่ว่าอยากวิ่งถอยออกมาที
โอ้มันนำมาหอดทางอยู่ปะ
ว้าตัวมันไล่ตัวนั้น
มันตัวซอเป็ดกูสิสูงอยู่
ไปเมียนมัน
เห็นบ่อยู่
ตัวน้อยๆนี่แหล้ว
ทางไหน มานุ้ยปุ่นย่างออกไปทาง
เดี๋ยวจะเสียแล้วกินไม่ได้ไปตัวปิ้วแล้วเนาะ เป็นไฟตอดซื่อแต่มันบ่ใคร
แถมน้ำเบาครับบลอด
นี่ครับ
อ้าวได้พันได้พันแล้วหนีแตนเลย
มันก็ไม่ม่วน
อ้ายกว่าจะหาเจอ เออ
เนี่ย
เออ ครับ อย่ามันกินตอนนี้เราเป็นไรมันหาอยากหาซ่าอะไร เหงื่อแตกเบิด
ได้ ได้กูตาย พวกแต่ละดอก
โอ้นี่ทางก็จะง่ายกับแปดเลย
เอ้าคนนี้ตัวข้างทางไหม เห็นปะ
แม่นแม่นอยู่บ่
แม่น นี่ละ
แม่นอยู่บ่
ของมันแม่น
เออแม่นนี่กำแพงอยู่ข้างหน้านี่
อืม
อือ แบกถุงอีหยัง
ทุกเฮ็ดละ
โอ้โอ้
นั้น ได้แกงนึงหั่นล่ะ
<laughs>
ไอ้ลูกของเพิ่นไม่ได้พูดไหม
เออ เห็ดคนอื่นแต่เราหล่อวะ อะไรอีหล่ะ
มามา
เนี่ยคือบ่
ถึงสามดอกแล้ว
เออครับ
ในแกงนึงแล้วเด้
ใส่ใส่ส้มดู
เด้
โอ้
นี่จะดอกแบบน่ารักน่ารัก
แบบน่ารัก มีแต่มีแต่ดอกแบบสาวๆบ่
ดอกกำลังเป็นสาวแม่งกำลังหยำปัดปัด
มาครับเคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อเคลียร์ต่อ ก็พ่อได้อยู่แล้ววะแต่ว่ายุ่งก็หลายผดแตนก็หลาย <laughs> แตนนี่ละมองมันคักอ่ะ มันได้แล่นกันคักอ่ะ เออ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 เดี๋ยวแล่นปลาลาบ โอ้คักคักคัก เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ไป เปลี่ยนปลาไหมบัดนี้ คักขนาด อู้ นี่ล่ะ
อะไรถึงลายเหรอ โอ้ยทำไมโทรศัพท์ ไม่เห็นภาพเลย โอ้ เขามาเก็บเห็ด
เออ เขามาม่นป่านะ
มาตะปุน เห็ดขม
ไปเดินทางเปลี่ยนปลาครับบัดนี้ ว่าไหม
อร่อย นี่นี่นี่เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยางยาง
นี่นี่นี่ เห็ดพึ่งขม ใช่ใช่ใช่ ก็ มันก็พอได้อยู่มีแต่ดอกเล็กๆแบบ ตะมุตะมินะ แม่นฝนตกอู้เยอะมากเลยนะ
โอ้ยมารับน้อยเดินไปถึงบ้านแล้วนี่
มากับผู้บ่าว เขาจะฆ่าหมกป่าหรือเปล่าไม่รู้ สนุกไหม อืมได้เล่นน้ำอยู่เหรอ
ฮึบฮึบ โอ้ยปลาอีหลีเอาหลอก ปลาคักแน่ๆ เออ โอ้ยไหวไหว